อุ้ยฮาฮารุ
โอ้ ยโอ้ ย
อุ้ยหาวอย่างเอาจริงเอาจังมากเลยอ่ะแล้วเป็นอะไรเนี่ยทุบไปทุบมา
เออนั่นน่ะสิ
เมื่อกี้หนูไปแอบงีบมาแล้วหนูปวดหลังปวดคอปวดเอวปวดโอ้ยปวดไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ เออเออเออ โอ้ยปวดไปหมดเลยเพราะว่าหนูว่านอนผิดท่าเวลาที่หนูไปนอนแบบหงิกหงิกงองออย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้สรีระของหนูเนี่ยไม่เป็นอย่างที่สมควรจะเป็น
เหรอคะ
อืม
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง Active Aging การเตรียมความพร้อมในการที่จะสูงวัยขึ้นมาอย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออมาพูดถึงการนอนต่อใช่
เออการนอนนี่สำคัญเนาะ
หนูสองคนนี้ชอบนอนท่าไหน
หนูชอบนอนตะแคง
เหรอแล้วหนูอ่ะ
หนูนอนหงายผงาดโลกเลยค่ะ
นอนง่ายพังงาโล
อ๋อเห็นภาพมะ
กโอ้ ยเห็นภาพ
เนาะโภชนาการดีเด่น
ใช
การนอ่นเป็นเอก
เออแต่แปลกนะตั้งแต่ท้องมานี่เริ่มชอบนอนหงายมาก
ชอบนอนหงายเออเพราะการนอนหงายเนี่ย
อยู่แล้ว
หรอ
นะ
ใช่สิ
สมดุลมันเกิดไงตั้งแต่ก้านคอแล้วเวลาเรานอนไหล่สองข้างเราก็ลาบไปกระดูกสันหลังเราก็เหยียดยืดแล้วตรงสะโพกเนี่ยมันก็ทิ้งไปขาสองข้างก็เหยียดยืดแต่
ค่ะค่ะ โอ้ย อืม
บางทีมันจะมีอาการเจ็บแล้วก็ตึงเพราะมันไม่มันมันไม่คลายในส่วนล่างนี่เลยที่จะช่วยได้จะต้องเอาหมอนเนี่ยรองใต้ขาเพื่อที่จะผ่อนคลายอาการตึงและเกร็งของขา
ใช่ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็สะโพกด้วย
อ
อุ้ย
เนาะ
ืม
แต่ตอนนี้
แล้วธรรมดาหนูนอนอย่างนี้ตลอดนอนหงายไม่เป็นอะไรหรอไม่อะไรเลย
มีอะไรรองขาไหม
ไม่นะคะแต่ตอนท้องหนูมีรองขาเพราะต้องยกยกให้เลือดมันไหลไม่ได้ไหลไปตรงเท้าเยอะ
ไม่เลยเลย ลองขา ยกขาขึ้น อืม
จะได้ไม่บวมใช่ไหม
ใช่เท้าจะได้ไม่บวม
เพราะหน้าหนูฉงนมากกับคำพูดของเขา
ไม่ไม่แต่มัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสาธิตกันทีหลังกันละกัน
มันมี มีหมอนสำหรับคนท้องค่ะพี่นุ้ย
อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเล่าซิ
หรอ
ใช่หมอนคนท้องจะเป็นเหมือนรูปตัว
ไง
ซี อย่างนี้
อื
อ่าฮะ
ซึ่งซี
ม
ข้างบนเนี่ยมันก็จะมาพาดตรงคอ
โอเค
พอลำตัวก็จะแนบแนบข้างๆใช่ไหมคะพอพอโค้งล่างเนี่ยก็จะมาโค้งใต้เข่าพอดีพอนอนปุ๊บขาเราเนี่ยก็จะแบบเหมือนยกอยู่ในสรีระที่ถูกต้องสำหรับคนท้อง
อืม อืม หนู
เออ
ใช้อยู่
เขาชอบนอนท่านอนตะแคงเออ
ตะแคง
นอนตะแคงก็ได้
พอนอนตะแคง
อ๋อก็ตัวซีก็ช่วยได้เหรอ
ตัวซีก็มีขาก็
อืม
อ๋อมันพลาดไป
พาดไง ส่วนของป้าเจียคะ
แต่ยังซื้อไม่ทันมีเอางี้ก่อนเวลาที่นอนตะแคง้เพราะเวลาที่หนูนอนตะแคงเนี่ยพยายามตะแคงมาทางด้านขวาเนาะเพราะว่าจะได้ไม่กดทับหัวใจแล้วก็กระเพาะ
อ๋อได
อืม
อาหารแล้วเวลาที่นอนตะแคงเนี่ยนะมันจะต้องมีหมอน
ค่ะ
ข้างเอาไว้ใช่ไหมเพราะว่าหมอนเนี่ยนะบางทีเราเอ๊ะทำไมเรานอนตะแคงแล้วเราแบบตึงปวดสะโพกบางทีปวดหลังส่วนล่าง
ค่ะ
ก็เพราะว่ามันดึงแล้วมันตึงเกินไปแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดหนูมีหมอนแล้วหนูก็ตะแคง
อ๋อ
แล้วมันก็จะช่วยเออมันจะช่วยลดความตึงของกระดูกสะโพก
เอาไปพาดเนาะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ความตึงของหลังด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้แล้วใช่ไหมหมอนตัวซีก็ได้นอนนอนค่ะนี่แล้วคราวนี้ท่าหลับของหนู
นอนหงายนอนตะแคง เอ่อนั่งหลับ
ที่หนูว่าบางทีหนูนั่งหลับนั่งหลับเนี่ยหนูต้องระวังเลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันทิ้งทุกส่วนแล้วพอมันทิ้งทุกส่วนเนี่ยมันคือมันทิ้งลงมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
หนูถึงปวดตรงคอใช่ไหมคะ
มันก็เจ็บก้านคอไหล่
เออ
หลัง
สะบัก หลังเพราะว่ามันกดทับลง
โอ้โฮ
อ๋อใช่
ค่ะ
มา
มันเหมือนมันทิ้งน้ำหนักมาหมดเลยใช่ไหมคะ
ตรงนั้นอ่ะ ใช่น้ำหนักมันจะผิดอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องเออระวังแล้วก็เลือกท่านอนแล้วก็มีของที่
อืม
support คือไม่ทำให้เราตึงหรือว่าเกร็งเกินไปทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกข้อต่อ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหมันก็ละเอียดละออมากเลยเนาะทุก
จริงค่ะเกี่ยวกับท่า
จริง
อย่างเลยแม้แก่กระทั่งท่านอนนะคะค่ะสำหรับช่วงต่อไปก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ
นอน ค่ะ
Ladies Secret ค่ะ